สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกนะคะ ป้ามาดูการหาปูหาปลาของชาวบ้านนะคะ ป้าปู ย่าอาชีก็ลงไปแล้วบาทนี้ เอ้า เอ้า โอ้โหสระปลานะคะ ใช้สระบ่ ไม่มีเครื่องสูบนะใช้สระอืม เอาหาปลากันเนาะ
ทางคุณกับแม่นขี้ดิน
ปลา หลายถนนยาย
คุณไปไปกับทางคุณ
ปูถ้าเป็นค่อยเขาจะปลูกยางให้เต็มหมดเลย
โอ้ยคนเรื่องเลยคนละปลูกให้ดิ
ปาดตัว
ขี้ข้านเขานะ
โอ้ โอ้ยก็ปลูกให้เฮานี่แหละไม่ได้ปลูกให้เขา
โอ้ยคอยบริวารสิมากีด
เอาให้เขากรีดรับจ้างเรายาย
อืมคอยขายทิมพุกขี้ดินนี่
ปาดตัว
เจ้าหาเงินมาซื้อรถเนี่ย
อ่ะ
จักหน่อยอันนั้นก็ลุลงไปแหละค่ะ
ปา ดตัว อ่าน้ำตัวนี้ก็บออกมาพี่
เอ้ย
ลุกลงไปหันกันลุกลงไปหันกับปิดตาได้ ได้บ่เลิฟได้บ่พลอย
โอ้ยปวดปวดชงแค่พายุก็ได้
เอ้าบ่เลย โอ้ ปลาคอใหญ่ อ่า
ไปแม่พี่ลงไป
อากาศเย็น
เอ้ยแม่พี่ ลงไป หน้าตาทาหรือแม่นาเขาได้
เออหน้าบักบุญเจ้าเดี๋ยวสะ
นาตัวพูนก็ให้ลูกให้หลานบุญแล้วเขายกให้เขาบุญแล้ว
บอก โอ้สบายเนาะยายลอง
คนไม่ได้เอาอย่างสักอย่างเลยสมบัติเขานะ
อ๋อ โอ้
ไอ้วับไอ้ แล้วเกลือแล้วก็อยู่เอ้ย เลิบละลอยวะ กุ้งก็ตัวใหญ่กันนะปะอยู่นี่
ปลาโอ้
กุ้งตัวใหญ่มากเลยโอ้ป
เออ
ู
โอ้ปลาปลาก็เยอะอยู่
กุ้งกล้ามใหญ่มากเลย กุ้งหันก็เอาโลดนะ
ปลาน้อยพอดีด้วยเก็บเก็บกุ้งตัวใหญ่เนี่ยนะตุ้งขาวๆตัวใหญ่เลยเห็นบ่
โอ้
โอ้นี่นี่นี่ยายอีกตัวหนึ่งนี่กุ้งนี่นี่เออ
อ้าวโบสีแดงก็หาปลาหากุ้งเหมือน
กุ้งแก้ว
อื
กัน
ม
โบสีแดงจะลงไปซ่อน
นู่น เอาไหมอืมนี่นี่ตัวใหญ่ๆกุ้งตัวใหญ่นะเออปุ้ย
บ่ลง บ่บ่บ่ ให้เขาเฮ็ดโลด
ตัวใหญ่ปูกับปลาปูก็ตัวใหญ่เนาะ
เฮ้ยปลาข้อนะพ่อย อยู่นะก้นนะบอล
อืม
นี่ตัวนี้ครับเนี่ย
เยอะๆ
กุ้งกุ้งกุ้ง
เนี่ยนะตอนใต้ๆเนอะอีกกุ้งกุ้งกุ้งนะ
โอ้ยหอยหอย
สุดสุดท้ายน่ะในในเออน่ะกระดองยังไงเห็นบ่
โอ้ยหมดแดงก็ผมมันมีนะ
แม่ก็ตรงให้เป๊ะเรียบร้อย
เปะโลดเปะโลดเอาเลยลูกตามสบายนี่เอาหอยมา
อืม อ้าว
ถุงไว้นี่
แต่หนูยังไม่
ได้อยู่บ่หอยนะลูก
แต่หนู เอา
อืมน้องพลอยก็ได้เยอะ ปลาน้อย
เพราะมันขอนละเด้
อืมปลาขอดละโอ้พลอยพลอยลงไปแล้ว
น้ำมันขอนเฮ้ย ปลาขาวกระโดดออกเมื่อกี้
อืม ไอ้เลิฟไปซ่อนไม่ต้องทำอย่างนั้นเลิฟนาสวิงนะเลิฟไปซ่อน
ไอ้ไม่หอยนะลูก
แม่หอย
หอยเอามา
โอ้ยจกขี้ตมละบาดนี้ไอ้เลิฟ
ทิ้งมาแล้วลูกเนี่ย
ปลาเด้ปลาคอเด้ไม่ถือบอกปลาคอมันอยู่ที่เด้อ
มีแท้ปลาคอนะ
มี
มันม่นขี้จมเนาะไปอยู่เนาะ
อืม
มันบนที่จม
หมดแค่นั้นแหละกวนเอาเลย
เอาฝา
โอ้ย
ซ่อนตามทุ่งไร่ทุ่งนาแถว
ตะกี้น้ำ
ตาย
หนองนะคะเราต้อง
ตันนี่ละไปฮอดคุณละตันมันหุมันลุ
เราก็ทำมาหากิน
บางแน่นาฮานั้นก็ฮอดบ่ได้เฮ็ดไปอยู่
อืม อืม เอารถไถลงไปไถเลย
ที่ประลองเยอะเด้อที่
ดุด
โอ้
ตามเนาะ
ทางเยอะมาก
ค่อย นั่นละคำค่อยเฮ็ดบ่ได้แล้วก็แล้วเลยละนะให้นั้นเนาะ
ที่ได้ที่เยอะมากเลย อ
อื
ื
อ
ม
เฮ็ดพอให้นี่ละ
วิ่งตัวเลิฟ
เฮ็ดให้นี่ก็เกือบเป็นอย่างอื่นค่อยนะ
เลิฟหัวนี่แกเข้ามาเลิฟนี่นะ
อืมแม่นเหรออืมใช่นั่นแหละ
มันเมื่อย
บาย
อืมยามดำนาจะจักเฮียไปใส่บุแล้ว
แล้วลง
อืม
คนก็ได้
โอ
พอเห็น้ป่าป่าเขาก็เลยซอน
ยามเข้าจะบ่อึดกูมากิน
โอ้
ป่าป่ามันลอยพอเห็นป่ามันลอยแล้วพอก็เลย
อ้าวได้เยอะเลยน้องพลอย
เลิบเลิบผู้
ซอนจับลงไปค่ะ
เลิฟเลิฟเก็บปลาเลิฟเก็บปลาข้อเลิฟ
ปลาข้อนะ
เก็บปลาข้อผู้อยู่หลังเอาสวิงไปซ่อนผู้ไปแล้วเลิฟ
อืม
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอาขึ้นมาประยุ
เลิฟเลิฟ ไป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 เร็วเร็ว
โอ้อันนั้นอันเอามาเก็บปลาก้อนเป็นผู้หำ
เอาเอาขึ้นมาเก็บปลานะ
เอามาเก็บสะก้อนนี่นะเอามาเขาเก็บสะก้อนนี่
ตี
ปลามันได้เยอะแล้วผู้
อ่าไปสับก่อน
ที่ตม
อืม
เอาแม่เฮ้ย
อุ้ยนี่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 
เอาฟาดออกฟาดออกคือประยุน
เอาเก็บเอามาให้ปุ้ยผู้
เอาเอาเอา
เยอะแท่นี่
เอา
มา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 
จะเริ่มอย่าลงลึกเด้อ
เอายายชี้เก็บ
เนี่ย เลิบไปแล้วลูกหนังป้ลาไปแล้ว
โอ
ปลาไปแล้วเลิบ
เอาเอาโอ้เทเลย
อ่ะ
เอา
เฮโล
เทเลยอ่ะ
ยายชี้เทเลย
เทแล้วก็อ่ะ
เทแล้วก็เก็บเอาเลย
เก็บ
เอานี่
พยองกระบอกเอาเลย
อืม
ของ
อืม
เก็บปลากันเลย
เพิ่ง
เอาก็ข้อง
เอาเก็บเก็บเก็บ
กระตาเฮา
ก็มาได้ข้องย้ายคนนี้ก็ข่อยเอามาให้อยู่เด้
อืมเอาเก็บ
เลิฟอย่างว่าแน่เลิฟเลิฟเลิฟ
ปลาซิวนะก้อยบอก ไปหมก
ฮะ
ง่วงมองว่าเดี๋ยวนี้
ได้อุ่นเด้แล้ววะ เราอันเก็บเนี่ยดอดปัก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 นะเราจะรู้โอ้ยน้ำลายกันเยเด้ผู้
อะ
การที่กินมาแล้วสิบาโน่นี่บาโน่คือนี่นะดิ
ก็อย่างนะลูก
เราเราจำแจ่ว
ก็อย่างนะลูก
นู่นนู่
อันเราเราจำแจ่วอัน
ของป้าแยงก็หลายเถอะผู้
นั้นน่ะนะจำแจ่วมะนาวนะโอ้ยเราวะ
โอ้
อ่ะป๋า หาเบิ้งเอาด้วยปลาแถวนั้นนะถ้ามีคนใส่
นู่นเอาซื้อกระต่ายเลยไหมลูกกระเทศแล้วก็ มันก็ได้เก็บแบบนี้แล้ว ผ้าอยู่บ่อันนั้นน่ะ
เอาสองห้อย
ผ้าคือเบิดเทเลอร์อยู่
อืม
เอากระเบิดแล้วมันก็
ก็บอกนี่มัน
ขากล้องนี่
ว่าเขาหน่อยเล่นเนี่ย
เออป่าไม่ได้นอนเถอะมันห้าห้าห้อยห้อยห้าห้อยตีนมันละบอก
ปลาไม่ได้น้อยบ่ปลาเยอะแยะเลยบ่
อืม
ก็จะเย็บบนลง
โอ้ยป่าเยอะแยะเลย
จะถึงคุณเนาะ
ป่า
เขาห้อย
โอ้
ขี้ตม
เอาห้อยแล้วปุ๊บที่ตม
อืม
อืม
ปลาตัน
ปลาเยอะปลาน้อยเยอะเลย ป้าลองกินแต่ปลาลุงถาไปใส่มองก็ได้เยอะ มาซ่อนนี่ก็ได้เยอะอีก
หอยก็ตัวน้อย
ปลาน้อยเนี่ยเอาไปหมกแล้วค่อยว่า
อืมเออไปหมก
เนาะแซ่บ
แม่พอได้ปลาตัวใหญ่แล้วตัวนึง
เอามามามา
โอ้
เออเอามา
น้องพลอยได้ปลาตัวใหญ่
พอได้ปลาขอ
บอก
โอ
โอ้
เดี๋ยว้ขึ้นไปเอาข้องก่อนเด้อ
กล้องนั่นเด็กก็ถือมาคือเจ้าเนี่ยยายมาซื้อ
เอ๊ะ
เดี๋ยวพ่อขึ้นมาสักก่อน เอามาเบิ่งหมูป่านะ
โอ้ยเสือกระยางกันนุ่นไปเอาไอ้ซื้อกระยางนั่นอย่างแล้วก็ล้าง
ของย่า ของย่าชี้เก้านาทีเลยได้ล่ะ
แม่ปลาขอรถป้องมองนี้
แล้วก็เอา บ่หำบ่กิน
เอาเลยบ่
เฮเลย
นี่
โอ
รถป้อง
โอ้
้
ซื้อ
ย
อ
นี่นะ
บาทเลยื
ให้มันเอากินโลด
ม
พ่อขาลงไปหาปลาขอ
เออ
อืม
เก็บซอยจะกินได้นี่นะ
ปลาเต้าหู
พ่อขาลงไปหาปลาขออ้าแม่เปิดโทรศัพท์แม่
โอ้ยฟ้าลงไปหาปลาโคว่ะ
อืม
โอ้
ว้า
ต้มเต็มเต็มเลย
เดี๋ยวนะ
พลอยเอาหน้ามาดู
นี่ไปหาปลาเคาะ
ถึงแปดนาทีแล้ววะ
พลอย พลอย
เก้าแล้ว
เอาหน้ามา
มามามาพอแล้ว
โอ้แม่พีกับผม
เขาจะปิดเลย
อ่าตัวน้อยตัวน้อย
น่าจะเห็นหน้า ดารานี่ก็ได้
สำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ปลาโอ้
มาหาปลาเดี๋ยวลาไปเอาขี้ตุ่มมา
ได้เยอะแล้ว
ด้วยกันนะ
ตุยนะคะ
อ้าว
สำหรับ คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อืม
ดาบอก
ปลาสาปลา
ดาดา
โอ้อันพักอันยาหน้ายานี่ก็ได้
อันนั้นไหม
ผักกระจองก็เยอะนะคะ
ขณะนี้เดนี่เฮ้ยนี่ย่าสินี่
นี่เออ นี่ผักกระจองนี่
นี่
เก็บผักกระจองก่อนเรา
นี่
นี่ เออ
อืม
นี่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 
อืม
มันไม่แห้งไม่ได้
อืม
หาเก็บผักกระจองก่อนนะคะ
หาเก็บ
ตอนนี้
เหยียบปลาลุดไปปลาลุดมาอยู่
อื ม ใช่เลยโอ้ยนี่ไปเอาแม่ปลาคอปลาปลาน่ะเก็บแม่เก็บแม่แม่พี่
แม่ อันนี้นะคะเราก็
นี่
ได้ปลาแล้วนะคะ
เก็บเก็บปุ๋ย
เราก็มา เก็บผักต่อกับโค้ช
อืม
เก็บผักต่อ
อืม ได้ปลากันแล้วนะคะ นี่ วิถีชาวบ้านนะคะ ค่ะ หากินกันแบบนี้นะคะค่ะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่แล้วคุณค่ะ